สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ก็มาออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ แปลงร่างสร้างหุ่นดีมี Six Pack ครับ นะครับ วันนี้ก็มาเน้น ช่วงบนอย่างเดียวครับ ก็คือเน้นหน้าอกอย่างเดียวนะครับ นอนยกนะครับ เป็นดัมเบล bench press นะครับ วันนี้ก็พิเศษกว่าเดิมก็คือเพิ่มจำนวนเซตเข้าไปครับนะครับ ก็คือวันนี้เรามาโฟกัสเฉพาะหน้าอกอย่างเดียวเลย เราเลยเพิ่มจำนวนเซตเข้าไปเนี่ยนะครับ วันนี้ยกเป็น 5 เซตนะครับ อย่างละ 5 เซตนะครับ เป็น bench press แล้วก็ incline นะครับ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ